สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Living Idea by Aq Estate วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมไกด์ศิริชัยอัชนัยเกลอดครับและดิฉันกระต่ายสศิชากมลเนตรค่ะแล้ววันนี้คุณผู้ชมยังอยู่ที่โครงการ Aq Arbor สวนหลวงรอเก้าพัฒน,นาการค่ะครับผมเห็นมาเข้มๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะเราจะมาให้คำปรึกษาเรื่องเงินกู้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าการจะกู้ซื้อบ้านนั้นจะต้องมี เข้อจากัดอะไรบ้างแล้วทําไมเราต้องคุยกันเสียงแบบนี้เราคุยกันเสียงธรรมดาไม่ได้หรือ,อยังไงคะดูมีความน่าเชื่อถือนะครับคุยธรรมดาแลค้ครั <c oughs> เราธรรมดาไม่ต้องเครียดขนาดน,าน <c oughs> ั้น <c oughs> ผมรู้สึกเหนื่อยแล้วเกินคา <c oughs> ับเมื่อกี้ <c oughs> ซึ่งวันนี้ข้อมูลเราก็ค่อนข้างมีสาระนิดนึงแ <c oughs> ต่บางทีหน้าต่างเราก็อาจจะไม่ค่อยได้สาระ สาระมาให้คุณผู้ชมใช่ฮะเป็นสาระอีกอย่างหนึ่งอ่าใช่แล้วเป็นสาระเป็นสาระเสาระเลวสาระเลวสาระเอวอ๋อสาระเอวโอเคเอาวันนี้นะครับข้อมูลทางด้านเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยจะมากู้ซื้อบ้านค่ะอย่างน้อยๆนะคะการที่คุณผู้ชมเนี่ยจะซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ยคุณจะต้องมีการคำนวณก่อนละมันต้องคิดนะว่าอสมมติว่าเราเงินเดือนเท่านี้สมมติว่าบ้านหลังราคาเท่านี้มันต้องมีฐานเงินเดือนอะไรยังไงเท่าไหร่มันก็ ต้องมีการคลิปล่วงหน้าเหมือนกันนะใช่แล้วครับซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยทางธนาคารเนี่ยจะให้กู้ประมาณ50เท่าของเงินเดือน ห้าสิบเท่าเช่นสมมติสมมติว่าเงินเดือนเอ่อหมื่นหนึ่งอ่าหมื่นหนึ่งกู้ได้ห้าสิบเท่าห้าแสนก็ได้ค่าห้าแสนถูกต้องถ้าสองหมื่นสมมติเงินือสองหมื่นก็คูณห้าสิบก็คือคุณจะมีวงเงินในการกู้หนึ่งล้านบาทถูกต้องครับผมถ้าสมมติว่าเงินเดือนสองหมื่นกู้ได้ล้านหนึ่งถ้าสามหมื่นก็คูณไปสี่หมื่นก็คูณไปใช่ครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าอัตราเงินเดือนบวกกับรายได้พิเศษด้วยนะ Um เขาก็จะคํานวณรายได้พิเศษของคุณด้วยไม่ว่าคุณจะมีรายได้พิเศษจากทางไหนต่อเดือนเท่าไหร่อะไรต่างไมันไม่ไม่รวมนี่นะไม่รวมนี่นะก็คือเอาเป็นเงินเดือนเพียวๆกับรายได้พิเศษใช่แล้วครับผมคือสามารถกู้ได้แบบ50เท่าก็คือมีเท่าไหร่เอาเพิ่มไปเลยใส่ใส่ให้หมดใช่แล้วครับผมนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็หลังจากที่คํานวณเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนที่คุณไปกู้เนี่ยก็แล้วแต่ธนาคารนะว่าเขาจะปล่อยให้คุณเนี่ยเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเนี่ยมี50เท่า องดูด้วยว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เขาจะดูอายุของคนที่ไปกู้ด้วยอ๋อดูอายุด้วยเช่นปกติเขาให้ผ่อนแม็กซ์สุดไม่เกินสามถึง35ปีครับผมแล้วเราก็ต้องดูว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วอยู่ในการผ่อนกี่ปี20ปี30ปีใช่ไหมถูกต้องอายุต้องไม่เกินเท่าไหร่อะคะอายุนะฮะมากที่สุดเลยนะต้องไม่เกิน60-65ถึงปีผ่อนยันแก่เลยคือคือแล้วแต่ธนาคารอีกปัญหาเหมือนกันนะคือบางธนาคารก็จะให้อ่ช่วงอายุที่เยอะกว่านี้ก็มี Mm hmm. ช่วงอายุที่แบบว่า อย่าง60อย่างเงี้ยก็มีแต่อย่างของของสมมติอย่างของตัวตายเคส่ายเนี่ยเขาธนาคารจะปล่อยอยู่ที่18ปีอแต่อายุเราไม่ใช่แบบนั้นนะคือเหมือนว่าเราเขาคํานวณมาว่ามันเป็นสัญญาว่าเราจะใช้นี่เขาหมดในระยะเวลา18ปีแต่เราก็ผ่อนหนักหน่อยนึกออกมาถ้าเกิดว่าสมมติเราสามสาปีเราอาจจะผ่อนเบาๆแล้วถ้าเกิด1 8ปีเราไม่ต้องผ่อนนานสักสี่สิเราก็หมดแล้วดอกมันก็ไม่เยอะไงคือยิ่งเราผ่อนนานเท่าไหร่ดอกมันก็ยิ่งเพิ่มพูนเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อย ใช่แล้วคือถ้าเกิดมาดูจีนี้ดอกเนี่ยบางทีอ่ะมันสมมติบ้านเราผ่อนหนึ่งหมื่นบบางทีเนี่ยดอกอาจจะเจ็ดพันเลยนะเงินต้นแค่สามพันบาท ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ซื้อเงินสดก็ดีนะครับโอ้ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยก็ไม่งั้นก็คือเลือกเป็นเงินดาวเงินดาวเยอะ้วก็แล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายดีๆถ้าสมมติว่ามีเงินก้อนที่สามารถเอามาโปกได้ก็โปกไปเลยใช่เพราะบ้านเนี่ยมันเป็นนี้ก้อนใหญ่ถ้าเกิดโปมันก็จะลดต้นลดดอกครับผมนะฮะแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะที่สําคัญมากๆสําหรับคนที่ซื้อบ้านเราจะต้องให้เขาเนี่ยมีการประเมินราคาบ้านก่อนประเมินราคาเช่นอย่างเช่นสมมุติว่า่ายมีบ้านใช่ไหมแล้ว่ายต้องการที่จะขายบ้านออกคนอื่นอีกทีนึงอย่างเงี้ยจะต้องมีการเรียกทางเขตเนี่ยมาประเมินราคาประเมินราคาบ้านประเมินพื้นที่ของบ้านนะครับว่าบ้านหลังนี้รวมเนื้อที่ทั้งหมดแล้วเนี่ยราคาประเมินเท่าไหร่แล้วเราก็ ขายให้กับคนที่ต้องการจะมาซื้อกับเราแต่ทีนี้เนี่ยคนที่จะมาซื้อกับเราไปกู้ผ่านธนาคารจะไม่สามารถกู้ได้เต็มวงเงิน100%อ๋อไม่สามารถกู้ได้เต็มร้อยใช่แล้วครับมผมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นบ้านใหม่โครงการใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาเลยอันนี้เนี่ยทางแบงก์ส่วนใหญ่จะปล่อยกู้100%เต็ม อืมอืมก็คือสามารถกู้ได้เต็มร้อยเลยสําหรับบ้านใหม่คอนโดใหม่ห้องพักใหม่อะไรเงี้ยถ้าจะซื้อต่อก็ได้ใช่งั้นแสดงว่าถ้าเราจะกู้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสคือถ้าเราเลือกบ้านใหม่เนี่ยโอกาสที่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะมีกว่าบ้านบ้านมือสองจะได้ง่ายกว่าเพราะว่าถ้าซื้อบ้านมือสองเนี่ยเขา เขาจะไม่นิยมให้ร้อเร์กันโอกาสได้ก็มีแหละแต่น้อยมากนั่นก็หมายถึงว่าคุณก็ต้องมีเงินอยู่ในอยู่ในบัญชีธนาคารค่อนข้างที่จะเยอะใชเพราะคุณไม่สามารถกู้ได้หนึใช่แล้วก็ต้องมีแบบฐานเงินเดือนที่ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็สูงนิดนึงนะคะัเตทเมนต์จะต้องสวยมากๆเลยในการกู้แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใช้เงินแล้วกู้แล้วใช้นี่ให้ตรงนะค,คะเพราะไม่อย่างนั้นนะฮะติดเครดิตบุโรขึ้นมานี่เป็นปัญหานะคะกู้ไม่ได้นะคบเรื่องเรื่องใหญ่นะนะกายในเรื่องของเครดิตบุโรเพราะฉะนั้นใครที่มีหนี้ทั้งบ้านทั้งรถหนี้ก้อนใหญ่เนี่ยจำเป็นจะต้องผ่อนจ่ายให้ตรงตามกำหนดงวดชำระเพราะว่าถ้าคุณติดขึ้นมาแล้วธุรกรรมทางการเงินทั้งหมดกลายเป็นคน <อด S 2> มีแบงค์ลิส <laughs> แบ l ลิสทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับความมีวินัยทางด้านการเงินการวางแผนที่นีเนี่ยควรที่จะทําเป็นอย่างยิ่งเลยก็ฝากผู้ชมเอาไว้ด้วยละกันนะครับใช่ค่ะเอาเป็นว่าใครที่ช่วงนี้มีแผนที่จะซื้อบ้านก็ดูดูดีๆประเมินเงินในกระเป๋าดีๆแล้วก็ประเมินในเรื่องของหลักทงหลักฐานต่างๆที่จะยืดในเรื่องของการกู้บ้านให้ครบละกันค่ะใช่ครับผมวันนี้มีมีเวลาเพียงแค่นี้เองเวลาของเราน้อยมากๆเลยสําหรับวันนี้แต่รับรองว่าความรู้ที่ให้ไปเนี่ยได้นําไปใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน ะะค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้บ้างสวยๆจาก A Q a r b o r สว่วนหลวงรักพัฒนาการด้วยค่ะ,คะผมสามารถติดตามรายการของเรานะครับ Living Idea by A Q Estate ได้นะครับทางช่องทาง YouTube ของเราเซิร์ชไปเลยครับผม A Q Estate t v ครับค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีสาระมาฝากอย่างแน่นอนจ้าไปแล้วครับสวัสดีครับ,บ